สรุปค่าใช้จ่ายชีทเดย์คลิปนี้ว่าจะหมดเงินกี่บาทมาดูกัน มื้อแรกก็จะเป็นเฉาก๊วยนะครับผมตีไปทั้งหมด 15 บาทนะครับผมแล้วก็ soy protein 1สกู๊ปนะครับผมตีไป 10 บาท แล้วก็มีนมข้นหวาน0แคลอรี่ของแจ่มจุงนะครับอันนี้ผมได้สปอนฟรี แล้วก็ต่อมา footlong ไก่นะครับผม 29 บาท แล้วก็โปรตีนบาร์ที่ผมได้จากสปอนเหมือนกันนะครับมาในส่วนไอติมพีนะครับผมกินไปทั้งหมด 2 แท่งนะครับก็ 20 บาทนะครับผมแล้วก็ไส้กรอกจานนี้นะครับผม 40 บาท แล้วก็ได้ไปซื้อไก่ KFC นะครับผมแบ่งให้แม่ด้วยนะครับผมก็ส่วนที่ผมกินไปนะครับประมาณ 250 บาท แล้วก็จะมีไอแคร์ป้ายเหลืองจากแมคโครด้วยนะครับ38 บาท แล้วก็ครัวซองนะครับผมที่เป็นไส้กรอก 38 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีไอติมหมี่1แท่งนะครับ10 บาท แล้วก็ขนมปังนะครับผม 21 บาท แล้วก็มาในส่วนไก่บอนชอนนะครับผมหมดไปทั้งหมด 338 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีไข่ไก่ด้วยนะครับ2ฟองนะครับก็ตีไป 15 บาท แล้วก็จะมีแอปแคลกูดูด้วยนะครับทุยไม่ใช่นะครับผมก็อย่าลืมใช้แอปแคลกูดูกันนะครับผมในการนับแคลอรี่ แล้วก็จะมีไอติมผีนะครับผมแล้วก็ขนมปังขนมปังนี่ผมกินจากอันเดิมนะครับผมแล้วก็ไอติมผีนี่ผมกินอันใหม่นะก็คือ 6 แท่งนะครับก็ 60 บาท แล้วก็จะมีกากหมูผมกินไป 100 กรัมนะครับก็ตีไปประมาณ 60 บาท แล้วก็จะมี footlong ไก่อีก 29 บาทนะครับผมแล้วก็ขนมปังอันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับผมก็ 21 บาท ก็มีไอติมหมี่1แท่งด้วยนะครับผม 10 บาท แล้วก็ไส้กรอก CP 2ถุงนะครับ84 บาท แล้วก็จะมีขนมแพ็คไอช็อกโกแลตด้วยนะครับผมตีไป 30 บาท แล้วก็ไอติมผี1แท่งนะครับ10 บาทนะครับผมแล้วก็ขนมปังอันนี้ขนมปังอันเดิมนะ แล้วก็มื้อสุดท้ายนี้นะครับมีคิปปิ้นครีมแล้วก็ขนมปังเบเกอรี่ต่างๆนะครับรวมทั้งหมด 95 บาทนะครับอันนี้สรุปค่าใช้จ่ายชีทเดย์ทั้งวันนี้นะครับผมหมดเงินไปทั้งหมด 1,233 บาทนะครับทุกคนคิดว่าเยอะไหม